แล้วมึงไม่ขึ้นฝั่งนู้นล่ะ
พอดีอะยังไม่ชินกับไทยอะครับอยู่ยุโรปมานาน
อ้าวยังไม่ใช่กับไทย
เย็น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 
อ่ามึงเอาเลย
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ มาถึงก็ยุโรปไปทีนึงเลยอะ
ยุโรปไปทีหนึ่งวันนี้ไม่ชินกับไทยครับเพราะว่า
โอ้ยอยู่ไทยทั้งชีวิตดีไม่ใช่ไทย
เลียวจัด อะไรวะเนี่ย
มันมีแอร์แบ็กจริงเหรอ
มึงลองต่อยดูเด้มึงลองต่อยดูเด้ มันเผื่อมันจะเด้งออกมา
เรื่องมานี่เอาเข้าเป็นพันเลยนะ
เฮ้ย ยัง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  ยังเคาะอยู่
มันไม่ออกมาหรอกนะ
มันไม่ออกมาหรอก
นิดเดียวเอง
อะไรวะเนี่ย
สงสัยเนี่ย
เฮ้ยสงสัยว่ามึงสงสัยอะไรไอ้เรื่องที่ควรจะสงสัยดีกว่าไหมไม่ต้องสงสัยอะไรกับรถกู
อันแล้วตรงนั้นอ่ะมันมีอะไรจริงๆ
เจ็บหน้าเนี่ย น่วมเลยนะ ที่ตอนแรกเรานัดกันบ่ายสองแล้วองบอกว่าอ๋อบ่ายสองตื่นนะนั่นคือเรื่องจริงถูกปะ
เรื่องจริง
เอ้ยเชี่ย แต่เด็กก็พูดเล่น แต่เรื่องจริงเฉย
จริง จริงจังเลยอะ ซื้ออ่ะมินิคูเปอร์ว่ะซื้อหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์ห้าร้อยมั้ง สี่ห้าร้อยมั้งไอเนี่ยไอไอมินิคูเปอร์เนี่ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เข้าทางไหนวะเข้าทางนี้ปะ
ถ้าทำต่อ
ออกทางประตู
เยโด
สวย แต่ได้แต่แดนเลยอะ
เฮ้ย รถคันนี้นี่ไม่ร้อนนะเนี่ย
ทำไม
มีพัดลม
มีพัดลม
หันหันมาเจอพอดี
ล่าสุด เย้ยมึงจะเล่นทุกอย่างไม่ได้ อะไรวะเนี่ย
งานต้องทำงานทำงาน
ไปถึงทำงาน
ทำงานทำการ
เรื่องง่ายๆเพียงเท่านั้นเอง รักของเราจะยืนยาวไม่แปรเปลี่ยนตลอดไป